ผ่านก็ขึ้นอยู่พอปานนี้ล่ะพี่น้องผ่านยามใดก็ช่างหัวมันก็ขึ้นไปอยู่พอปานนี้ล่ะง่ายมากแล้วนั่นฝนตกใครอยู่บ่ได้รดน้ำต้นไม้นี่ฝนบ่ตกก็เลยได้รดน้ำต้นไม้รดน้ำต้นไม้ช่องนั้นก็บ่ได้ขึ้นจักเทื่อก็บ่ทันได้ซื้อโทรศัพท์มาอีกพี่น้องนะโทรศัพท์ก็บ่ได้ซื้อใหม่โทรศัพท์พังแล้วบ่ได้ขึ้นไลฟ์จักเทื่อยามมีเงินยามใดบัดนั้นว่าสิขึ้นมาอีกบ่จบเป็นจักเทื่อดอกเงินเบิด เออเงินมีก็ส่งไปทางบ้านเบิดเลยบ่มีเงินซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์ก็พังนี่ตกมาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก็สิพังไปนำกันดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดอิหยังโทรศัพท์ก็ได้ใช้มาหลายปีหลายเลยพังบ่ได้เซามีแรงในโทรศัพท์พังเอาพังเอาเงินก็ใช้ดีแต่แต่หมื่นหนึ่งก็คราวเดียวก็เบิดได้เงินมานำรัฐบาลหมื่นหนึ่งก็เกลี้ยงตับแล้วบ่ยังจักบาทดอกบ่พอใช้เลยพี่น้องส่งไปค่านมแหน่ส่งไปนั่นไปนี่แหน่เงินหมื่นหนึ่งคราวเดียวเบิดส่งไปให้แม่แหน่ให้ลูกแหน่เบิดซ้ำของบ่ได้กินหยังมีแต่ส่งไปให้เขาเจ้าให้ลูกผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งส่งไปให้ผู้หนึ่งก็ยังผู้หนึ่งลูกก็ได้โอ้ยธรรมดาลูกผู้ชายสิเลี้ยงแม่เดะมันละบ่แม่นแต่มีแต่แม่เลี้ยงบ่มีเงินก็โทรมาเอาคันโทรมาแม่บ่มีเงินแม่ก็ได้ยืมเขาให้สิ้นเดือนมาก็ไปใช้เขาก็เลยบ่ยังบัดนี้พี่น้องมันเป็นจั่งซั้นใช้ดีแม่นเงินแม่นทองใช้บ่อุยเลยใช้ไปเฮ็ดอิหยังก็ได้เบิดเอาโลดมันบ่อุยแรงซะมีเท่าใดก็ใช้เบิดมันแต่บ่พอใช้